สวัสดีครับ คลิปนี้มาเลือกใช้คีมย้ำหางปลากันครับ ผมมี สาม แบบนี้นะครับ ช่างบ้านๆ ช่าง ดี ไอ วาย ผมจะเดินไฟอยู่ สอง แบบนะครับ หนึ่ง ไฟบ้าน สอง ไฟรถยนต์นะครับ ไฟบ้านสายไฟมันจะลักษณะนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า square มิลเดินพวกไฟแสงสว่างหลอดไฟตัวนี้ สองจุดห้า square มิลพวกปลั๊กไฟนะครับ สี่ square มิลเนี่ยเดินพวกเครื่องทำน้ำอุ่นหรือแอร์นะครับ ส่วนพวกนี้นะครับมันจะเป็นสายฝอย สายฝอยสายนิ่มๆแบบนี้ พวกไฟรถยนต์ รถมอไซค์ประมาณนี้นะครับ เนี่ยย้ำพวก connector พวกหางปลาพวกนี้นะครับ เนี่ยสายรถยนต์จะลักษณะนี้นะครับ เราก็จะมันเป็นสายเล็กๆนะครับ เราก็จะใช้คีมเนี่ย คีมตัวนี้นะครับ ปอกสายได้ ย้ำสายได้ ตัดสายได้เนี่ยจะปอกสายร่องนี้ก็ได้ นะครับ มีหลายร่องหลายไซส์นะครับ เล็กใหญ่ว่ากันไปนะครับ ตัดสาย นะครับ ตัวนี้ก็เป็นบีบดัดนะครับ อันนี้รถยนต์นะ ส่วนไฟบ้านนะครับ เราก็จะปอกประมาณเกือบเกือบเซนนะครับสำหรับเสียบ ไปที่ เต้ารับหรือเสียบไปที่จุดต่อหลอดไฟต่างๆนานานะครับ ตัดสายได้นะครับ ตัดสายได้ ดัดสาย หลบมุมนะครับ เลี้ยวหลบมุมต่างๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าคล่องตัวนะครับ สามารถย้ำหางปลาได้ด้วย นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ ตัวนี้ผมมีพกติดไว้ในลังเครื่องมือเลย ราคาไม่แพงใช้งานคล่องตัวนะครับ ส่วนถ้าเจอหางปลาใหญ่ๆ ใหญ่ๆขึ้นมา สำหรับสายพวกนี้ก็ตามเนี่ย ถ้ามันเริ่มใหญ่แล้วมันเฮ้ยมันเกินขนาดแล้ว มันต้องมันต้องอ้ามือบีบเยอะๆเข้าเนี่ย ตัวนี้เริ่มไม่ไหวแล้ว ผมก็ต้องซื้อตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ก็จะใช้หางปลาประมาณนี้ ดูไซส์หางปลามันคนละไซส์นะ ถ้าหางปลาเล็กๆพวกเนี้ย เนี่ย ไอ้พวกสายไฟรถมอเตอร์ไซค์สิบสองโวลต์จิ๋วๆพวกนี้นะครับ เดินหลอดไฟนิดๆหน่อยๆก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็ย้ำเข้านี่ เราก็ไม่ต้องอ้าเนี่ย มือเรายังเหลือ แรงกำอีกตั้งเยอะ ไม่ใช่ว่าอ้าสุดอย่างนี้ มันจะกำไม่ไหวนะครับ นะประมาณนี้นะ ส่วนถ้ามันเริ่มใหญ่เห็นไหม มันจะใหญ่ขึ้นมาแล้ว ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาเราต้องมีตัวนี้ นะครับ เพราะตัวนี้ เทียบกันเลยเนี่ย เห็นไหม รูการย้ำเนี่ย คนละไซส์แล้ว นะครับ นะ งานเล็กๆน้อยๆ งานคล่องตัว งานเคลื่อนที่เร็วพกใส่ลังเครื่องมือตัวนี้ งานที่อันนี้ อยู่ติดบ้านนะครับ หรือถ้างานโปรเจกต์งานไซต์งานที่ไม่ใหญ่มากตัวนี้ นะครับ เราก็จะสามารถย้ำ ขนาดไซส์ใหญ่นะครับ ก็ยังอยู่แค่นี้เอง ยังเหลืออีกสองไซส์ อันนี้คือหลวมๆแล้ว นะครับ อันนี้ไซส์กลางๆนะครับ กลางๆถึงเกือบใหญ่ แต่ถ้าใหญ่ อันนี้ งาน ดี ไอ วาย งานช่างบ้านๆถามว่าจำเป็นต้องมีไหม ตอบว่า เวลาจะใช้อ่ะ คือเราจะเดินไฟเนี่ยก็คือต้องเดินไฟ main เข้าบ้าน เดินไฟ main เข้าเบรกเกอร์ในตู้ control ในบ้าน เราได้เดินบ่อยไหมครับ อาจจะสองปีสามปีห้าปี หรือบางคนเป็นสิบปีกว่าจะได้เดินไฟสายใหญ่ขนาดนี้สำหรับช่าง ดี ไอ วาย นะครับ หรือสาย main แบตเตอรี่ เราต้องการต่อ main บวก หรือต่อกาวตัวถังเข้าแบตเตอรี่ มันก็ต้องใช้สายใหญ่ ตัวนี้บางทีไม่พอแล้วนะครับ เราจะถ้ามีก็แบบสุดแรงอะนะครับ เราจะนึกถึงตัวนี้ สำหรับช่างดีแม่ถ้ามีตัวนี้ก็คงจะดี นะครับ ตัวนี้ สำหรับสายใหญ่ๆ สาย main เข้าตู้เบรกเกอร์ เข้า magnetic นะครับ สายแบตเตอรี่รถยนต์ main แบตเตอรี่ใหญ่ๆนะครับ ใช้ตัวนี้หลักการมันไม่เหมือนกันแล้วนะครับ ตัวนี้เราแค่บีบ นะครับ ตัวนี้บีบนะครับ มีขาช่วยผ่อนแรง ช่วยเพิ่มแรงอัดเรานะครับ ตัวนี้ต้องใช้แรงเราเต็มๆเลย อ่า ส่วนตัวนี้ไม่ได้ใช้แรงบีบแล้ว ตัวนี้ใช้ไฮดรอลิก นะครับ หลักการคือเราปิดโค้ดเนี่ย แล้วเราก็ปั๊ม ปั๊ม แล้วตัวนี้จะดันขึ้น คล้ายๆกับแม่แรงยกรถ เห็นไหมแกนมันจะยกขึ้นนะครับ เราก็อัด อัด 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 เราก็สายใหญ่แล้ว นะครับ เอาสายใหญ่ใส่เข้าไปครับ มันก็จะบีบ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 เข้าไปเป็น เป็นเหลี่ยมแบบนี้ นะครับ ส่วนตัวนี้เวลาบีบมันจะจิ้มเข้าไปแบบนี้ จิ้มเข้าไปด้านเดียว ถามว่าแน่นไหมก็แน่นนะครับ ใช้งานได้นะ ส่วนตัวนี้งานจะออกมาสวย สวยและแน่น นะครับ นี่บีบเข้าไป บีบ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 พอมันชนนี้คือสุดแล้วไม่ต้องบีบแล้วนะครับ ถ้าแน่นก็คือ บิด open เพื่อเปิดน้ำมัน ตัวนี้ก็จะดันกลับปึ๊บนะครับ เราก็จะปลดสายออกมาได้ ตัวนี้นะครับสามารถเสียบ ย้ำสายได้ตั้งแต่สี่ square มิลถึงเจ็ดสิบ square มิลนะครับ นะครับ ตามสเปคเลย นี่นะครับสี่ถึงเจ็ดสิบ square มิลนะครับ ของ Richard Smith เอ พี อาร์ เจ็ดสิบ นะครับ รุ่นนี้ แรงอัด ห้าถึงหก ตันนะครับ มันต้องเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฮดรอลิก เนี่ย เราก็บีบนิ่มๆ ต้องปิดก่อนนะครับ ปิดน้ำมันก่อน ปึ๊บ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 มันมีหัวให้เปลี่ยนนะครับ ภายในกล่อง หัวตั้งแต่สี่ หก แปด สิบ สิบหก ยี่สิบห้า สามห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบนะครับ แล้วมันก็ เวลาเปลี่ยนนะครับ เราจะ ใช้หกเหลี่ยมนะครับ คลาย ดันตรงนี้ขึ้นมา คลายตรงนี้ออก คลายตรงนี้ออก คลายให้มันหลวมๆ เราก็ ฟืดลงมานะครับ แล้วก็ปลดออกนะ มันจะเป็นคู่นะครับ เป็นคู่ตามเบอร์มัน อันนี้เบอร์สิบหกนะครับ อันนี้ อ่าเนี้ยเล็กสุด อันนี้เบอร์สี่ คู่เบอร์สี่นะครับ เดี๋ยวผมเทียบเล็กสุดไปถึงใหญ่สุดให้ดูเลยเนาะ สี่ถึงเจ็ดสิบ square นี่นะครับ เจ็ดสิบ อันนี้ สี่ นะครับ เล็กนิดเดียว อ่ะเอาเป็นว่านะครับสรุปว่า ถ้าใครใช้สายเล็กๆน้อยๆนะครับงานคล่องตัวเคลื่อนที่เร็วตัวนี้นะครับ ตัวเล็กพกพาสะดวกใช้งานได้หลากหลายนะครับตัดได้ปอกได้เป็นคีมได้นะครับย้ำสายได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ หายไม่เสียดายอันนี้ส่วนตัวผมนะครับอยู่ที่บ้านเลย อันนี้ก็นานๆใช้ทีนะครับแต่ใช้เรื่อยๆก็ได้ย้ำสายใหญ่อยู่พอประมาณนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ คิดถึงบ่อยๆอยากมีอยากมีแล้ววันนี้ก็มีแล้วนะครับเวลาเจอสายใหญ่ๆเนี่ยแล้วอยากย้ำหางปลามันจะมีหางปลาไม่ใช่หางปลารูอย่างนี้นะหางปลาตรงปลายแล้ว คือสายตัวเนี้ยอันนี้สายยี่สิบห้าไหม ตัวนี้สายยี่สิบห้า square นะครับเวลาเราเข้าเบรกเกอร์บางทีเนี่ยมันยัดไม่สุดเราต้องตัด ตัดไส้ออกนะครับแต่ทีนี้มันจะมีหางปลาอีกอันนึงซึ่ง มันจะเป็นหางปลาที่โผล่ขึ้นมาแล้วชี้โด่แค่อันเดียวนะครับมันจะเหมือนการรวบสายแล้วโผล่ออกมาแค่แค่ แค่แท่งเดียวแล้วมันจะยัดเข้าไปตาม ตามจุดต่อได้ง่ายเราไม่ต้องมาคอยตัดเราเสียดายสายนะครับเราก็ย้ำแล้วก็ใช้หางปลาเนี่ยแท่งเดียวเสียบเข้าไปตาม magnetic ตามจุดต่อที่เราจะขันน็อตอัดเดินสายไฟพอจะนึกออกเนาะ นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้สำหรับที่ต้องสายใหญ่และต้องการแรงบีบมากๆหลักการมันคนละแบบกันนะครับอันนี้ใช้แรงบีบจากมือตัวนี้เป็นใช้มือบีบเหมือนกันแต่ อัดแรงด้วยไฮดรอลิกนะครับ ลองนึกสภาพเราเอาตัวนี้ยกรถ ยกขึ้นไหมไม่ขึ้นนะครับทำไมเราต้องใช้ไอเคยกรถนะครับเพราะมันใช้แรงไฮดรอลิกในการช่วยในการช่วยยกนะครับเราถึงใช้มือเปล่ายกรถได้ เราเอาตัวนี้ก็เหมือนกันสายไฟ ถ้างานเล็กๆน้อยๆเราก็ใช้มือเปล่าย้ำได้แต่ถ้างานใหญ่ๆแข็งๆหนักๆเราก็ต้องมีตัวช่วยนะครับซึ่งวันนี้ผมมีตัวนี้แล้วนะครับนะใครยังไม่มีแล้วสนใจนะครับ ถ้า อยากได้ก็ลองดูนะครับผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อนะครับ ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรไว้ให้ ในคลิปนี้ครับคลิปนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ